ในการ take note ของผมเนี่ยนะครับ บางคนพยายามที่จะจดให้มันครบทุกคำอันนี้ผมบอกเลยว่ายาก ลองนึกดูนะครับ เวลาคนที่เขาพูดมาตื้อๆกับการที่เขียนเนี่ย speed มันคนละเรื่องอยู่แล้วนะครับ การที่จะพูดอย่างนี้แล้วให้จดให้ครบทุกคำยาก ยาก เทคนิคของผมก็คือว่า ผมจะแบ่งตัว Memory เป็น 2 ส่วน ส่วนหนึ่ง Memory ในนี้ ส่วนหนึ่ง Memory ในที่ว่าตัวกระดาษจด ในขณะที่ฟังปุ๊บ การทำความเข้าใจนะครับทำความเข้าใจเสร็จปุ๊บแล้วก็จำอยู่ใน Memory ตัวนี้ เสร็จปุ๊บ keyword point ที่สำคัญหรือ point ที่เป็นประเด็นนะครับ หรือว่าจะเป็นส่วนของจิ๊กซอว์เนี่ยผมก็จะมาเขียนไว้ในตัว take note take note เหมือนคล้ายๆเป็นจิ๊กซอว์ก็ได้นะครับนึกภาพจิ๊กซอว์ก็แล้วกัน อันนี้เป็นก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งและนี้อีกก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งเสร็จปุ๊บเวลาที่จะแปล เวลาแปลเสร็จปุ๊บเนี่ยก็เท่ากับว่าเอาก้อนตัวนี้มาต่อก้อนตัวนี้มาต่อต่อต่อปุ๊บมันก็จะทำให้แปลเนี่ยเป็นประโยคแล้วมันก็ได้ใจความ อันนี้เป็นเทคนิคของผมนะครับ ส่วนเทคนิคคนอื่นอาจจะแตกต่างกันไปก็แล้วแต่ ส่วนเทคนิคผมคือจะใช้หน่วยความจำเรียกว่าหน่วยความจำก็แล้วนะครับสองส่วน ส่วนนี้ส่วนหนึ่งส่วนนี้ส่วนหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีใครมาอ่านตัว take note ผมเนี่ยจะไม่เข้าใจนะครับ จะไม่เข้าใจบางทีนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้กันละกันเดี๋ยวผมขึ้นเดียวกัน บางทีนะครับ บางทีเนี่ย เห็นเป็นคำคำเป็น part เป็นส่วนเป็นส่วน อ่านแค่เนี้ยไม่รู้เรื่อง แล้วก็บางทีนะครับ เวลาผมจดเนี่ยนอกจากจดภาษาไทยจดภาษาญี่ปุ่นก็มี ถ้าบางคำที่ภาษาญี่ปุ่นเข้าใจง่ายกว่าก็จะจดเป็นภาษาญี่ปุ่นเข้าไป แล้วก็บางครั้งนะครับ ก็ไม่จดเป็นภาษา จดเป็นสัญลักษณ์ ก็มีนะครับจดเป็นสัญลักษณ์ก็มี เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ผมให้เป็นเทคนิคก็แล้วกัน เทคนิคอันนี้ไปส่วนใครจะมีเทคนิคอื่นก็แล้วแต่ ส่วนเทคนิคของผมก็คือจะประมาณนี้นะครับ แบ่งเป็น2 Memory Memory 1 Memory 2นอกจาก2 Memory เสร็จปุ๊บถึงเวลาแปลมาประกอบกันเนี่ยประกอบกัน2อันเนี้ยสองส่วนเนี้ยมาประกอบกันประกอบกันแล้วทำการแปล สิ่งที่เขียนไปนะครับเป็นสิ่งที่ เราอ่านเข้าใจได้นะครับจากภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยก็แล้วแต่ part นี้ภาษาญี่ปุ่น part นี้ภาษาไทยแล้วแต่ เป็นสัญลักษณ์ก็แล้วแต่เป็นรูปอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งจะเป็นความเข้าใจเฉพาะบุคคลนะครับ อันนี้ ให้เป็นทริคเอาไว้นะครับ ส่วนการปฏิบัตินะครับ ก็แต่ละคนอาจจะมีเทคนิคไม่เหมือนกันนะครับ เวลาที่ผ่านไปมากขึ้น ประสบการณ์จะมากขึ้น เราจะค่อยๆเก่งขึ้น เก่งขึ้น เก่งขึ้น ยังไงก็ไปทดลองดูนะครับ แล้วก็ได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์ให้ฟังนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ